สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาเชเต้ตำนานนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้จะพามาดู เครื่องในของตัวดันโซ่ลิ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกของโซนิกพวก ฮอนด้า เวฟยี่สิบห้า โซนิก ซี บี อาร์ พวกนี้นะครับ ก็คือ ไอ้ตรงเนี้ยเชื่อมมาแล้วก็ มันรู้สึกล้าๆนะครับ สปริงมันล้าลานมันล้าครับ นะครับมัน มันล้า มันไม่ไม่เด้งแรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดู ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ แต่จากที่ผมสันนิษฐานก็คือว่าถ้าเชื่อมเนี่ย อาจจะทำให้สปริงอ่ะมันเกิดความร้อนแล้วมันล้าตัวนะครับไอตัวลานเนี่ยก็เหมือนกับสปริงขาตั้งสปริงไอพวกเนี้ยนะครับ ถ้าเราลอง เชื่อมเข้าไปแล้วมันโดนความร้อนมันยืดเลยนะครับ มันไม่มีความ เด้งนะครับ ก็ วันนี้จะพามาดูวิธีการ ถอดประกอบเช็คนะครับ ถ้าของใคร บิดหักตรงเนี้ยก็ซ่อมได้นะครับ ก็ เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการทำนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง ทำการงัดตรงเนี้ยครับ มันจะมีกิฟ กิฟล็อกตรงเนี้ย เนี่ยครับ เห็นปากมาแล้วนี่ให้เรางัดออกมาเลยครับ กิฟล็อก งัดแล้วก็ดึงออกมาเลยครับ เนี่ยครับ ก็ แล้วก็มาดูข้างในมันนะครับ จะมี ตัวนี้เป็นตัว บังคับประคองนะครับ ให้มัน ตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ให้มันหมุนได้นะครับ ถ้าหมุนได้คือเสียนะครับ ก็คือมันจะลามจะทำงานเองนะครับ แต่ตัวนี้มันจะ มีหน้าที่กันนะครับ ก็ถอดมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี้เดิมๆของมันนะครับ จะไม่มีไอหัวน็อตเนี่ยครับ อันนี้ก็คือว่าสมมติ โซ่ยืดหรือว่าเขาต่อโซ่มานะครับ เขาจะทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยยืดการกดได้เยอะนะครับ จากธรรมดากดได้แค่นี้ อันนี้กดมาได้เยอะนะครับ ก็ ประมาณ ห้ามิลได้นะครับ นี่ครับข้างในก็เป็นงี้นะครับ เป็นพลาสติก สวมมาอย่างนี้นะครับ ก็ มี นี่ครับหัวน็อตขันลานครับ จะอยู่ลักษณะนี้ครับ เหมือนจะดัน ดันสปริงด้วย ก็ข้างในเป็นสปริงครับ ลักษณะหน้าตางมันก็ นี่เลยครับ รู้สึกว่ามันจะล้ามากครับ ก็คือให้เรา สมมุติถ้าไอ้ตรงนี้หัก ก็คือให้เรา งอให้เป็นอย่างนี้ได้เลยครับ เพื่อเกี่ยวตรงนี้ครับ เกี่ยวกับตัวนี้ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยมันจะมาอย่างนี้ เมื่อเราขด เดี๋ยวเรามาขดลานดูนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ก็ระวังมันบาดมือด้วยนะครับ มันก็คมพอสมควรนะครับ แต่นี้ผมก็ทำแบบ ประนีประนอมครับ เบาๆครับ เนี่ยครับ ก็เป็นลักษณะเงี้ยครับ พอเราม้วนเสร็จแล้ว ก็คือ จับ ตั้งอย่างนี้ครับ ก็จะเอาเข้าอย่างนี้ครับ โดยที่ตรงนี้เกี่ยวนะครับ เกี่ยวกับตัวนี้ตัวนอก แล้วก็ จับหมุนเนี้ย ถ้าบางคนไม่ถนัดก็ให้ใช้ครีมนะครับ ครีมจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาครีมมาทำให้ดูนะครับ นี่ครับ ใช้ครีมนี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ให้เราแหย่เข้าไปใส่ร่องนะครับ เสร็จก็ปล่อยครับ แล้วก็ เอาอะไรกด อ่าลานไว้นะครับ กันลานมันหลุดออกมาตาม ครีมนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะก็ให้เราใช้ไอ้ น็อตเนี่ยครับ หัวแฉกเนี่ย ที่มันมีมานะครับ เสียบเข้าไปเนี่ยครับ ตรง นี่ครับ เสียบเข้าไปก่อน พอเข้าเสร็จแล้วเราก็ผลักลงร่องรูนะครับ แหย่ลงร่องรูเลย นี่คือลงแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเอาแหวนใส่ไปก่อนครับ แหวนใส่แล้วก็ พลาสติกสวมเข้าไปครับ เสร็จแล้วก็ให้ทำเราทำการกดไว้นะครับ กด ทั้งหัวน็อตแล้วก็พลาสติกนะครับ กด หรือจะกดหัวน็อตเดียวก็ได้ครับ จับกดเข้าไป แล้วก็ ขั้นตอนนี้ก็ทำการนี่ครับ เสียบหมุนครับ หมุนน็อตเข้าไป สัก สี่ห้ารอบ หรือใครอยากให้มันดีดแรงๆก็หกรอบอะไรเนี่ยก็ได้ครับ เราขันได้สี่ถึงห้ารอบ หรือว่าหกรอบได้แล้วก็กดจับกดไว้อย่างนี้นะครับ ก็เอา ตัวเนี้ยหมุนเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้จะยากนะครับ เราต้อง มือเบาๆนะครับ ก็หมุนเข้าไปครับ พอมันจะจะสุดแล้วให้เราหาครับ จะมีล็อก ล็อกเขี้ยว ของมัน นี่ครับ อันนี้คือ หมุนเข้าอีกรอบนึงก็ได้นะครับ แต่ ผมขันลานไปเยอะนะครับ ก็แค่นี้น่าจะพอแล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วก็เอากิ๊บล็อกใส่เลยครับ เทคนิคของมันก็คือให้เราขันลานเยอะๆให้มัน มีความเด้งนะครับ แต่อย่าเยอะมาก ถ้าแรงกดเยอะมากบางทีมันก็ ไม่ดีครับ เอาแรงกดปานกลางของมันนะครับ ก็เสร็จแล้วก็ให้เราใส่กิ๊บ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ลองทดสอบดูครับทำไปเรื่อยครับ ว่าเรา บางทีสปริงไอหรือว่าลานที่มันหักไปเนี่ย มันอ่า ไม่เท่ากันนะครับ บางทีไอความสั้นยาวไม่เท่ากัน แล้วแต่เราครับ อันนี้ก็ สาธิตให้ดูนะครับ ตอนนี้เอาเข้าอยู่นะครับ ถ้าเราปล่อยลานตัวเนี้ยมันจะเข้ายากมากนะครับ เพราะลานมันจะดัน ดันตัวเนี้ยแล้วเราจะกดนี้เข้ายากมากครับ ถ้าเราทำคนเดียวนะครับ ก็นี้ก็เรียบร้อยครับ ก็ ปล่อยลานได้เลยครับ นี่ครับก็ คราวนี้เราก็มาทดสอบนะครับว่ามันจะเด้งดีไหมนะครับ ที่เราซ่อมไป นี่ครับ กดเด้งดีมากเลยครับ เด้งแรงครับ นี่ครับ ก็ คลิปนี้ก็ มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ วิธีการซ่อมหรือว่าของใครที่เสียนะครับ เรามาทดสอบลองแก้ดูได้นะครับ ทำดูได้ครับ ถ้าไอ ตรงนี้หักแล้วก็งองอเหมือนอันเก่าครับ ใส่ทำได้ครับ ก็ถ้าข้างในมันหักเราก็ทำได้ อันนี้ก็ เหมือนเข้าสุดก็ล็อกอยู่ครับ ก็ปล่อยก็ เด้งดีครับ นี่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาเท่านี้นะครับ ก็มาแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์แก่พี่น้องทุกคนนะครับ บางคนอาจจะว่ามันพัง อ่า ก็ ทดสอบลองซ่อมดูครับ ไม่ต้องเสียตังค์ครับ แต่เราให้เราเช็คดูนี้นะครับ ไอเหลี่ยม เหลี่ยมของไอแผ่นนี้กับไอ น็อตตัวเนี้ย ไอตัวตัวดันเนี่ยครับ ถ้าบางทีไอตัวเนี้ยมันสึกเยอะ เหลี่ยมสึกเยอะหรือว่าไอ เหลี่ยมตรงแผ่นเนี่ยมัน สึก เยอะเนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้ครับ บางทีมันก็ ล็อกแรกล็อกแรก บางทีมันก็เด้งคืนได้นะครับ อันนี้ก็คือยังดีอยู่นะครับ เพียงแต่ เชื่อมมาแล้วมันทำให้ ลานมันล้านะครับ ก็เลยถอดมามาหมุนลานใหม่ครับ หมุนลานใหม่ หมุนสักห้าหกรอบเนี่ยพอดีครับ แล้วก็หมุนเข้าไปแล้วก็ จับล็อกไว้เลยครับ อย่าให้มันนี่แล้วก็ไอหมุนตัวเนี้ยเข้าให้เกือบสุดก็ได้ครับ หรือว่าสุดเลยก็ได้ครับ แล้วมันก็จะเด้งดีอย่างนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แล้วมาดูว่าผมจะมีอะไรนำมานำเสนอให้ใหม่นะครับ ก็คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ